ตอนนี้ตัวน่ะ
ตอนป้อนานติดจ้างเป็นพญาของเมืองลำปางบ้านเฮานี่ยังเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่หรอ
อ๋อยังไม่ได้เป็นประเทศไทยตัวเนาะ
แม่ไปเป็นประเทศไทยมาได้เกิดเป็นประเทศไทยเตื้อ
เอ อเจ้าเจ้าเจ้า
ตอนนั้นเปิ้นกับมีโอรสมีธิดาด้วยกัน6 องค์สืบมา1เจ้าอายเนาะ
หนึ่งเจ้าไอ
2เจ้าแก้ว
เจ้า
3เจ้าคำติบ4เจ้าคำปา5เจ้าป่อเรือน
เจ้า
6แม่นางกำมลาเจ้ากลม
โอ้
6ตน3หญิง3ใจ
สามยิงสามใจ
แม่นแล้ว
โอ้เป็นว่าลูกเจื้อนอเปิ่นก็มีเนาะไอ้เนาะ
ลูกเจือนอกะ กำนั้นเมื่อเจ้าพญาสุรวะหรือสายสงครามหรือพ่อหนันติดจ้างของบ้านของเมืองได้27 ปี
เจ้า
แก่ข้าวเท่าชลาก็ได้เสี่ยงที่วงโคตรมดไป
โอ
กำนั้นก็เสกซ่อมย้อมยศโอรสองค์ที่สองแล้วองค์แรกนี่เจ้าอ้ายถ้าจะได้เสี่ยงไปก่อน
้ เจ้า
ก็เลยได้ยกองค์ที่สองขึ้นมา
เจ้า
ชื่อว่าเจ้าแก้วหรือว่าเจ้าฟ้าชายแก้ว
โอ้
นี่ เป็นนอเป็นตนเจ้าฟ้าชายแก้วนี่ก็สำคัญเนอะ
เจ้าเปิดมีประวัติของเปิดเนาะ
แล้วกันว่าต่อกันเนี่ยกะเอาทำน้องเพลงอย่างนี้คืออือบอก
เออ ยังก็ได้อะไอ้
อย่างกันได้เอาอะก็เดี๋ยวเขาจะได้พักแหมยกเดี๋ยวเปิดรอรับขบวนอยู่
เองก็ เจ้าผมไปแล้วเจ้ากะ
โอ้ไปเป็นแล้วได้ได
โอ้ตอนนึกว่าจะแล้วอะไร
ยาเมื่อป้อนานล่วงลับดับขันเป็นที่โศกสันนาเอาไม่ลูกเต้าป้ากันนาห้ำให้ป้ากันกับไว้ วอนว่า อินดูเต เล่ากับพ่อท่านเกเท่า สังขารก็เลยป้ากันนาย้อวานกินตานส่งสถานตานขาบ
มาเดี๋ยวเวลาผ่านไปสัตว์ตังหลายก็มายับยั้ง บางห้องก็มายกมือกราบก็จะได้เสียงบุญนาเจ้านาย เจ้าเมืองเจ้านานติดยัง โลกจันน้ำตาปอไหลบ่ฮู้จะยะ จะ ได้ต้องมีคนสายสืบต่อ
โอรสกว่าองค์ที่สองได้ตอบสนองแตนองค์เจ้าป้อมาช่วยกันสืบเป็นนอจากป้อนี่ก็
เจ้า
ตึงดีนั่นคือเจ้าฟ้าใจแก้วผ่องแผ้วโดยซัก โดยสีว่ามีเมียนางจันตะเตวีเป็นเจ้าบุญลีเมียมิ่ง
ตอนนั้นก็จะได้อัญเชิญโอกันว่าตัวป้อยเจ้าว่าจ้างสอ น้องเนาเจ้าฟ้าแก้วขึ้นมาบุตรใจว่าคนตีส่งอาจจะได้เรื่องลองแล้วนะ จะถามมูลศรัทธา จะถามป้อใจ ปี้
เพราะว่าเป็นลูกของตน แห่งองค์ป้อนานดังอีกันเลยสืบสารทวนที่ขึ้นที่เป็นเจ้า พญาและได้ปากันนายอมยศคือได้ปกปักกาหักษามาเป็นเจ้าหัวเมืองมาสถาปนาราชาภิเษก
กำนั้นได้สถาปนา สัทธามาช่วยกันสังเกตบ่ว่าตัวเมืองตัวเขตก็มีปิติยินดีโอรสองค์ที่สองป้อนานติ๊บจังขึ้นของรังบ้านในบ้านนี้แล้วเหตุการณ์ประวัติมันมีตนดีองค์ดีมีอะหยังพ่อง
ยามเมื่อป้อเจ้าฟ้าใจแก้วกากับตึงจายาจันตะเตวีนี่เจ้าปะกันมีลูกมีเต้าหน่อเน่าตัวกันนะ10 องค์
โอ้
ป้อใจ ตึงเจ็ดสำเร็จสมดัง ประสงค์อันนี้เป็นเจ้าเป็นวงเจื้อเจ้าเจ็ดตนคบมาไขว่
อรยาจันตเตวี สาวจีจะยกมือไหว ประวัติลายนามเปิ้นไทยกับถึงเจ้าฟ้าแก้ว ของเฮามีลูกกัน10 คนนาบุตรธิดา เบาหงอยเงา บุตรีหมู่เฮาแล้วเปิ้นจะยะได้กันต่อ
ว่าโลกคนเก้าเจ้ากาวิละหมดใส่เป่งวะงาหุ่มห่อวัดตนที่สองเข้าต่อมีเจ้าคำสมมาองค์คำและตึงธรรมลังกาเจ้านาบเป็นตีจือจดจำมีเจ้าดวงติบได้
โอ้
นำตึงเจ้าหมูลาและบุญมาแถมหนอ
เปิ้นก็ได้มีบุตรใจและพี่น้องตั้งหลายลอพอ มาเดียวกันเต้นนอข้างก็มีภัยคนใด ลำดับความสำคัญนาเจ็ดคนละไอ้คะใหญ่กังจะมีภัยในจะข้างป้อใจกี่คนหนอ
ครบแล้วลาเจ็ดคน
บัดนี้นับเจ็ดแล้วเนาะ
ปากันเล่ากึดเล่ากอ
เจ้า
กาวินละ หนึ่งนอสองคำโสม สืบมา น้อยธรรมลังกาตีสามสืบมา แล้วแน่เจ้าคำติบเจ้าหมูลาและเจ้าบุญมาครบแล้วล้นหนอดวงติบ
เป็นว่าบุตรใจเจ็ดคนนาเป็นลูกเป็นเชื้อของป้อ ประเดี๋ยวละมากึดใจพอจังจะมีความสำคัญนะ ได้เกิดมาเป็นโลกฮักจะเอิ้นปากตักเมื่อมาปะกัน
เจ้า
จังจะมีละตั้งความสำคัญจังจะมีเหตุการณ์เกิดต่อ
กำนั้นก็ว่ากึดกันไปว่าตนเก้าเงา นี่นอมากึดขาเน่ง ใจพอกขึ้นต่อพม่าต่อ บอดีกันเลยรวบรวมกันใหม่กับพญา จักรี เมืองใต้ก็มีพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากอีก
ตอนนั้นน่ะพระเจ้าทรงคำแต่จะโอ้ฟังละเป็นเด็กเป็นขาด
แม่น
ไม่มีตังพระเจ้าตากที่อยู่ตังไตยาคนมาเกิดว่าลานา เฮานี้ ไอปีกันได้จัดสรรหาเป็นเมืองขึ้นพม่าเมินมาจำเป็นได้ลา ได้เล
เพราะว่าโอกันคนภาษา
ย
อันใดมันก็ตึงบ่เกิดจำเป็นได้ลา ได้เลิกไปสืบกับเจ้าเมือง กรุงธน ตั้นเลยมอบหมายกองทัพมากับพญาสองตนรวบรวมกันได้ ไพ่ฝนจะกู้ลำปางจะกู้เชียงใหม่
กำนั้นก็จะมีสงครามมา จ้างซอเฮาตึงอันใด ลำปางตัวเขตเชียงใหม่บาวานครลาปุนน่าจะได้รวมกันเป็นหนึ่งบักคิดเป็นอื่นบ่เฮอภัยมาสูน
แม่
จะได้ช่วยกันทำบุญทำนุบำรุงบ้านเมืองสืบต่อ
ตอนเจ้าแก้วนี่กาก็เลยได้รับว่าแต่งตั้งขึ้นต่อเพราะเป็นพญา
เจ้า
ตนป่อเจ้าฟ้าแก้วสิงหราชธานีนี่เป็นน้ำดี้
โอ
เลิศแล้วเจ้าฟ้าใจแก้ว เป็นสีตึงลูกตึงเต้าก็ดีช่วยกันต่อตีพระงามมา
แล้วจะทำป้อใจ มันจะมีละจังใดมาตั้ง เหตุการณ์ผ่านไปกับบัดจ้า เวลาเมื่อนั้น
อ๋อ
จะออกมาได้กาบะได้จะทำปีอายเหมือนกันนะก่อนออกมาได้แล้วจะยะอะยังก็หรือว่าจะตั้งเป็นเมืองใหม่
จะได้ ไล่ออกกันไป
เจ้า
บ่ว่าลำปูนลำปางเจียงใหม่ ช่วยกัน ใจใส่ขับไล่ก็หากตึงดีเจียงใหม่มีพญา จ่าบ้านมาช่วยต่อต้าน ไล่หนีช่วยสามัคคะช่วยสามัคคี ม่านก็เลยหนีออกเขตอีกจบแล้ว
โอ้ ประเดี๋ยวนี้แป๊โบราณเนาะ
ฮะ นี่กะ รวบรวมกันนะ
โอ้เอาไผ่ที่ไหนพ่องก็ให้
ประเดี๋ยวนี้ลูกของเจ้าฟ้าใจแก้ว
โอ้
เจ้าฟ้าใจแก้วสิงหราชธานี
เจ้าฟ้าใจแก้วนี่เป็นลูกของพ่อพญาที่จ้างกำ
แม่งกะ
แล้วลูกของพ่อพญาเจ้าฟ้าใจแก้วนี่จะออกโฮกะ
ออกฮบ กะออกฮบกับพม่านะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ ลูกเปิ้นอย่างกำเนาะ
เปิ้นกึด ได้ใจดีว่าพม่าเนี่ยเขาเป็นเมืองขึ้นมาหลายปีและแหมยังอู้คนภาษา
เออ
เจ้าอังวะนี่เปิ้นเขียนหนังสือไปแหมยัง
เออ
อาสากะอู้ไปแหมยัง
เออ
ดีแหละพญาตั้งเมืองกรุงเทพตั้งบ้านเฮานี่ยังแควนอู้เป็นภาษาใกล้เคียงกันหน่อย
ฟังรู้เรื่องเนาะ
ฟังกันหูเรื่องเฮามาเข้ามาตั้งเพบออีนะ
เจ้า
ก็เลยป้ากันเปลี่ยนทิศทางว่าเขาจะมาเข้ากับ
อ๋อ
กรุงธนบุรีมีพระเจ้าตากเป็นต้นเป็นเก๊า
สมัยพระเจ้าตาก
ตอนนั้นพระเจ้าตากกำลังกู้อยุธยาได้หรอก็มาตั้งเป็นเมืองธนบุรีอ่ะ
อ๋อ ดู โอ้
ศรีมหาสมุทรน่ะ
โห จะได้ไปเสาะหาอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยหลายเรื่องรู้เนี่ย
อ๋อนี่
ก็จะฮื้อเล่าครบเจ็ดตนเจ็ดองค์ตะกี้บอกลูกเปิ้นอ่ะ
หนึ่งเจ้ากาวิละ
ฮั่น
สองเจ้าคำสม
ฮั่น
สามเจ้าน้อยธรรมลังกา
เจ้า
สี่เจ้าดงติ๊บ
ฮั่น
ห้าเจ้าหมูล่า
ดู
หกเจ้าคำฟัน
โอ้
เจ็ดเจ้าบุญมานี่เจ็ดตน้
โอ แต่ละเจ็ดตนเจ็ดองค์นี่เปิ้นก็มี
แน่น
เหตุการณ์สำคัญ
มีเหตุการณ์ที่เกิดมาเป็นพี่น้อง10จาก10คนอะไรมียิงมีเจ้า อย่างว่าสีโนจาลอ
ดู
มีเจ้าสรีบุญตันลอแหมโตนี่เจ้าอย่างหู
อ๋อ อันนั้นไม่ยิงก็อยู่ในวังเนาะ
เจ้าอ้วนเจ้าอย่างหู เป็นฮะ ไอ้
โอ
ฮะไอ้
้
นี่อย่างมา
แอนเล่สวัสดีเจ้า
ไอ้ โอ้ไผ่วะยังฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
แอนเล่เล่เล่ยังมานั่งไกลกันแต่ว่า
ใครนะใครนะ <laughs> ว่าอะ
โอ้
ฮะ
มันดังเนาะตั้งหน้ามันดังเนาะเจ้าเนาะ
แม่นะไม่ได้ยินทีดี
โอ้เจ้าเพลงยังฟังเตอกันพี่น้องที่อยู่บนรถมาบุกกระเดียวลงมาฟังชอเพนเออ
ครับ แม่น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 บัด เปิดกำลังท่องเที่ยวเนี่ย
โอ้ เจ้าเนี่ยประวัติเปิ้นก็มีไอ้ท่าจะฮื้อเล่า
นะ
อันคุณงามความดีของแต่ละตัวแต่ละองค์นี่มันยาวเนาะ
อันที่เต้นแน่นี่คือเจ็ดตนนี่นะ
เจ้าเจ้า
ต่อสู้รวบรวมกำลังกันต่อสู้กับพม่า
ช่วยกัน เจ้า
จะเปลี่ยนบ่เป็นเมืองขึ้นของพม่าจะเป็นขึ้นกับพระเจ้าตาก
เจ้าตาก
ก็เลยไปขอกองทัพจากพระเจ้าตากพระเจ้าตากก็มอบหมายให้พญาจักรี
ดู
กับพญาสุรศรี
โอ้
เนี่ยนะสองคนพี่น้องนี่เป็นพี่น้องกัน
เจ้า
พญาตากพญาสุรศรีนี่เป็นพี่น้องกัน
เจ้า
โยกทัพจากเมืองกรุงธนบุรีมาเห็นแตนแต่กันขึ้น
เจ้า
มารวบรวมกับพญากาวิละ
อัน
นี่ รวมกันนี่กันรวมพญากาวิละเป็นรวมก็จังไม่พญาจาบ้าน
โอ้ดู
นี่ สู้กันกับอำนาจกับตะลุมบอลกับพม่ากับ แตกเนี่ยออกไป
โอ
ก็เลยได้เป็นเมืองแห่งใหม่มาได้ขึ้น
้ คืนเมืองเขาเนาะ
มาได้เป็นขึ้นกับพม่าแล้ว
เจ้า
กับนั้นเจ้าพญาเมืองตากเจ้าพญาตากสินเจ้ากรุงธนบุรี
เจ้า
ก็เลยมอบหมายแต่งตั้งให้เจ้ากาวิละขึ้นเสวยเมืองนี่แตนป้อ
เป็นผู้ปกครองเมือง
ปกครองเมืองลำปางแตนเจ้าฟ้าใจแก้ว แล้วก็แต่งตั้งให้พญาจ่าบ้านที่ว่าลูกเชียงใหม่น่ะก็ขึ้นครองเมืองเชียงใหม่
เชียงใหม่มา โอ้
แน่
เป็นว่าเหตุการณ์มันมีอย่างอี้
เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นก็แถมใหม่เปลี่ยนใหม่พญาจ่าบ้านนี่จะได้ประหบจะเสี่ยงบุญก็จะเสี่ยงอย่างก็ได้ยกพญากาวิละไปครองเชียงใหม่ ยกเอาเจ้าคำสมขึ้นครองเมืองลำปาง
เออ
แล้วยกเอาเจ้าคำฟันนี่ครองเมืองลำปูน
โน่
เนาะ
โอ้พี่น้องมีสหายกันหมดเนาะ
เจ็ดองค์เนี่ยเปลี่ยนไพ่ย้ายกันไปมาปกครองกันนั่นก็ยกเมืองเชียงใหม่นี่เป็นเมืองหลวงของล้านนา
เจ้า โอ้กำนันก็จะเป็นประเทศล้านนาออกมาเนาะ
กำนั้นก็กู้กะ กู้บ้านกู้เมืองกะช่วยกันฟื้น
โอ้ เจ้า
ฟื้นอย่างไรมาช่วยกันว่าฟื้นอย่างไร
ยังจะพูดอยู่นะด้วยนะ
อ๋อก็ฟื้นกะ
เอา
ไปได้แต่มันจะมาจบอ่ะ
เชียงเชียงเอาเชียงเชียง
เสียงเอาพม่าพน้องพม่าไป กาวิละงาโตนำมาลงห่อเฝ้ากับตึงหกองค์ นอเนาช่วยกู้ดาวแดนนาเมือง ความฝืดเครื่องก็เริ่มปลดเปลืองลงได้เป็นพญาเจียงใหม่อภินวติงสาเมืองพิง
ผู้ใด ใจ จริง ได้ยินปี อาย
ครับ
เหตุการณ์ปิดไว้จะลือฟื้นกลับคืนภายในตึงบ่คืนนาจ้อยกันกึดสั่งพัฒนา เมืองบ้านจะได้เป่งบ้านเป่งจอง
กำนั้น สนองรอบสองจะมาคาโมคาซึก ข้ามมา
มาละ
อยู่ตังเจียงแสนเงือเงือ เงียนเงียนเพราะว่าเจียงแสนนี่มันน่าแน่นมันกังกับ กังแกนหมู่เจียงแสนนี้มีมน
ผู้กันตั้งบนเข้าใจ กันได้ เจียงแสนตอดใต้ กำนั้นจะเข้ามา จะได้ พบหา ยึดเมืองปีไอ ขยับ ขาใหญ่จะได้มายึดเอาเมือง
กำนั้น นากึดเครื่องว่าเอาอีก็ได้
เอา
เฮาจะเผา จะไม่เจียงแสนไป เลยถ้าอยู่เฉยเฉยพม่ามันจะมายึดกำนั้นเจ้ากาวิละกึดปึดออกตึงบ้านนาตึงเมือง
จะได้ ลุ่งเรื่องต่อวันไป นา จำเป็นได้ตา ได้ป้องกันภัย
แม่น
ก่อนมันจะมาใจ ออกอุบายปีเจ้า จะได้ ว่าเขาตั้งลักตั้งเมือง
บ่าเฮอ ลุ่งเรื่องเหมือนเดิมอ่อนก่อนได้
ชิงเขาก่อนเนาะ
คนเมืองน้อยใหญ่กะจวนกันย้ายออกมาพ่องก็เศร้า โศกาจะได้ปัดเมืองบ้านเก่าปากันอุ้มลูกอุ้มเต้าหอบของหอบเข้าออกมา
กับโอกา จ๋าเนี่ยจะได้ก็บ่ได้เตื้อปอ นั่งให้จะได้จากบ้านจองจำเป็นมากึดตรองหนีไป
แม่น
ไหนเจ้า
แม่น
เมื่อก็จะเข้ามายึดบ้านยึดจอง
กำนั้นนาออกจรจากเมืองมา ได้พ่องไปอยู่เจียงใหม่พ่องมาอยู่ลำมาปาง
ยังแสนนะ
พากัน
อ๋อ
เดินทางไปแผ่วซบปาบล่องใต้อุตรดิตถ์เสาให้แถวสระบุรีปฐมนครปฐมก็มี
อันใด มา นี้จะไปพักยังอยู่หันนาจะย้องจากบ้านมาหลายวันหลายคืนแต่จะฮือปิกคืนมันก็ปิกบ่ได้เตื้อบ่
แม่น
นั่งให้จำเป็นได้จากมา
สู่หันนาก็จะความลือชาเหนียวแน่นตีเมืองเจียงแสนเป็นปึกแผ่นบะเดียวก็เพ ลามมาศิลปะงาวัดวาเป็นมรดกบันไดต่อสิ้นตีนจบอันนั้นลูกเจียงแสนมา
อ๋อ เป็นว่าสืบฮีตสืบประเพณีมาเนาะไอ้เนาะ
นี่ก็ แม่นแล้ว เนี่ยนะโมตี้พญากาวิละทหารโมพม่ามันจะมายึดเมืองเจียงแสน เพราะว่าทำเลเมืองเจียงแสนนี่เหมาะขนาด
โอ้ มันงามมันดี
มันดี แล้วบ้านเมืองนี่แข็งแรง
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ คนเก่งๆ กล้าๆ คนตี้เป๋นหลักเป๋นฐาน คนร่ำคนรวยนี่ค่อนอยู่เจียงแสนหมด
ดู
ก๊องก็ดีก็ก๊องเจียงแสน
หั้น
ตองดีก็ตองเจียงแสน
หั้น
ผ้าแพรผ้าแฮดีก็ผ้าแพรเจียงแสน
เจ้า
คำดีก็คำเจียงแสน พระเจ้าดีก็พระเจ้าเจียงแสน
เอา
จ้างซอดีก็จ้างซอเจียงแสน
อ๋อ
อะหยังก็เจียงแสนหมดนะ แต่ก่อนนะ
เจียงใหม่ก็ดีพ่อง
พระเจ้าก็เจียงแสน
อ๋อ
นี่กะ พระเจ้าเจียงแสน สิงห์หนึ่ง สิงห์สอง หยังเปิ้นก็
เออ
สืบมา
แต่อะ
เนี่ย เจ้าพญาก็เลยกึ๊ดว่า เอาเลย เผามันหูเร็วหูหลอดไปเหีย
ก่อนมันจะมาตี๋เฮาเนาะ
เออ ก่อนตี้พม่าจะมายึดเนี่ยกั๋น มันได้เจียงแสนไปนี่ บ้านเฮานี่เมีย เดี๋ยวจะลุเตื้อละ
เออ เออ เออ
ก็เลยปากั๋นยึด
เจียงแสน
เจิญเอาหมู่เจียงแสนออกมาหมด โดยทุกผู้ทุกคน บ่ว่าศาลา บ่ว่าจ้าง บ่ว่าคนฮ้องคนขับ บ่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าพระเถร ต๋นมีวิชาปัญญา เอาออกมาหมด
โอ้
เอาไปไว้เจียงใหม่
เอาไว้เจียงใหม่
เจียงใหม่ไปค่อนเอาสะปะจ้าง จ้างก๊อง จ้างเนี่ย พวกจ๊าง พวกแต้ม พวกหงส์ อันตี้เป๋นสละ สะปะศาลา
ศาลานั่นศาลานี่มีหั้นหมดเนาะ
จ้างซอก็ลุกขั้นอะไปอยู่เจียงใหม่ เจียงแสนไปอยู่เจียงใหม่อะ
โอ้ เจ้า
เออ
ช่วยกั๋นครับเนาะ
ป้าก็ไปลวกเจียงใหม่หมดเนาะ
เจ้านี่ลุกเจียงแสน
เออ นั่นกะ เฮาก็ขี่ขี้หมู่เจียงแสนน่ะ ประมาณ
เออ หมอ
เนี่ยเอามาอยู่เจียงใหม่พ่อง เอามาละไว้ลำปาง
เจ้า
เอามาไว้ตังไหล่หิน ตังลำปาง
หมู่ใดไปไก๋ได้ก็เอาไปไก๋เนาะ
เอาไปหมด ปากเมืองเถินนี่ สุปากเมืองเถิน
โอ้ ดู
ล่องไปอุตรดิตถ์
ดู
ล่องไปเสาไห้สระบุรี
โอ้
ล่องไปราชบุรี
โอ้โธ่
คูบัว
ภาคกลาง
ดอนแร่
โอ้
ล่องไปนครปฐม
โอ้ โธ่
ไปผ่อเต๊อะ บ้านใดเมืองใดมีคนเมืองอยู่นะ
เจ้า
เปิ้นตอสิ้นตี๋นจก เปิ้นยังอู้กำเมือง เปิ้นยังกิ๋นเมี่ยงกิ๋นหมากอย่างบ้านเฮาเนี่ย
ลูกตังเหนือนี่ไปหมดเนาะ
พญากาวิละกะ เอาออกมากะ เอาหมู่เจียงแสนออกมากะ
เออ
หมู่นั้นก็ไปแผ่ มีลูกมีหลานเต็มบ้าน มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มจองเหรอ
เออ เป๋นว่าประวัติมันมีอย่างอี้
แต่นั่นละกะ
เปิ้งว่าอันศิลปะ วัตถุโบราณสถานบางตี้บางแห่ง ได้ฮีตได้ฮอยตัง
ปู๊นมา ได้ฮอยจากเจียงแสนมากะ
เจ้า
มันงาม มันดี มันอ่อน มันช้อยเนี่ย ผ่อวัดวาอารามตังลำปางมันงามขนาด
เออ งามแต๊
เพราะว่าพญานี่เปิ้นเจิญเอาศาลามา
เจ้า
จ้วยกั๋นกึ๊ดกั๋นก่อนี่กะ เออ จ้วยกั๋นแต้มกั๋นแต่งนี่กะ
เป๋นว่าเปิ้นมีเหตุก๋ารณ์
อันเฮาจ๋ำเป๋นได้ต้องอู้เนี่ย ฮูปเนี่ยเจ้าเจ็ดต๋นในบนวาดไหมฮะเหรอ
เออ แต่กั๋นเนาะ
เหรอ
เปิ้นโชว์เน่อ แม่เน่อ นิทรรศการเรียนเจิญนะเจ้า เจ็ดต๋นมีใผพ่อง ต๋นสำคัญ
เออ นับตั้งแต่ต๋นแรก เจ้าพญาสืบมาเนี่ย
เจ้า
หนานทิพย์จ๊าง
โอ้
เจ้าฟ้าใจแก้ว
โอ้
เนาะ
เจ้า
ก็น่าจะพดไปหาลูกเต้าตึงเจ็ดต๋น ตึง 10 ต๋น ตึงธิดา เจ้าอย่างว่าศรีโนจา
โอ้
สลีวรรณา
โอ้
เจ้าสลีบุญตันแหม
ลูก โอ้
แต่เกิดออกละ เออ นี่นะสลีบุญตันละ
แควนหน่อยมานี่ โอนละ